สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ตรงนี้เราไม่
อันนี้คือ
เราไม่กล้าไปโดน
อ๋อ อ๋อ โอเค
โต๊ะโดนไม่ได้
รองเท้าบอกน้องครับ
กลัวแบบเทกระจาด
พร้อมนะคะ
ครับ อุ๊ยกดดันแล้ว
นี่
ครับ
โอเคค่ะต่อค่ะวันนี้รู้สึกไงบ้างที่มาร่วมแบรนด์กับน้ำหอมวันนี้ค่ะ
อิเซมิยาเกะ
ดีใจนะครับ วันนี้ความรู้สึกที่ได้มาร่วมงานนี้ เพราะว่า Issey เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่ ผมว่าอันนี้คือครั้งแรกที่ร่วมงานกับน้ำหอม แต่ว่าไม่ใช่ครั้งแรกที่ร่วมกับ Issey Miyake ครับ
อืม
ลองแนะนำน้ำหอมให้เราได้หน่อยได้ไหมครับว่ากลิ่นวันนี้เป็นยังไงบ้าง
อ่าสำหรับวันนี้คือน้ำหอมที่เปิดตัวใหม่ครับ จะเป็นชื่อกลิ่นเดิมกับตัวที่เปิดตัวปีที่แล้วก็คือเอ่อ The Cell เอ้ย Le Sel d'Issey ครับผม แต่ว่าวันนี้คือจะเป็นตัวที่เป็น อี ดี พี
ค่ะ
ใช่ แล้วก็กลิ่นมันจะค่อนข้างพิเศษขึ้น เพราะว่าวันนี้เอ่อสูตรใหม่ที่ออกปีนี้จะกลายเป็นว่ามันใส่เอ่อเขาเรียกอะไรสารเหรอ สารสกัด
อ่า
กลิ่นเพิ่มขึ้นมันมันจะมีความเซ็กซี่มากขึ้น เพราะว่าใส่ amber ขึ้นมา
อ่าฮะ
ใช่ครับ
อืมก็คือ
แบบไลฟ์สไตล์แบบไหนที่ฉีดแล้วแบบมันเหมาะกับการไปทำไลฟ์สไตล์ยังไงบ้างครับ
ผมว่าจริงๆกลิ่น Le Sel d'Issey เนี่ย ถ้าเกิดว่าใครที่ได้ติดตามตั้งแต่ปีที่แล้วอะครับมันจะมีมีความเป็นแบบ
อืม
Sea to the Land หมายถึงว่ามันมีความสดชื่นที่ดูเป็น everyday ได้ แต่ว่ามันก็จะมีความแบบ รอบนี้คือพอพอใครที่เคยดมน้ำหอม ถ้ามันใส่ amber เข้าไปมันจะมีความลึกขึ้นมั้ง
อ่านักค้นหาเหรอ
ที่ที่ที่ผมว่ามันมันดูเซ็กซี่เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ย Le Sel d'Issey อาจจะให้ความรู้สึกที่ชิลและสดชื่นเป็นหลัก
อืม
แต่ปีเนี้ยนอกจากชิลสดชื่นมันยังเพิ่มความเซ็กซี่ความน่าค้นหาขึ้นมาครับ
ถ้าให้สามคำกับ
อืม
Le Sel d'Issey อยากจะให้อะไรดีครับ
เออ
ผมคิดออกสองคำแต่อีกคำหนึ่งช่วยได้ไหม
ได้ได้เลย
จริงๆผมรู้สึกว่าสองสองสองอันแรกอยากให้คำว่าเย้ายวน
เย้ายวน
อ่า
อ๋อ
เพราะว่าวันนี้
คำหนึ่งอะไรครับพี่
อะไร
เย้ายวนมาก
วันนี้ วันนี้ได้ได้ดมครั้งแรกครับของของวันนี้แล้วรู้รู้สึกว่าเอ้ยเออมันมันมีความแบบปลายติดเซ็กซี่ลึกๆ
เออ
อืม
ใช่ครับ
ก็แปลว่าผู้หญิงก็สามารถใช้ได้ไหม
ผมว่าน้ำหอมวันนี้น่าจะยูนิเซ็กแล้วนะเพราะว่าตัวตัวผมเองผมก็ฉีดได้ไม่ว่าจะเป็นน้ำหอมเพศไหนครับ
อ่า อืม
แต่ว่ากลิ่นนี้ recommend อยู่ครับ
อืม
หอม
อ่ะอยากให้ต่อฝากหน่อยค่ะน้ำหอม
ครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับ เปิดตัวแล้วสำหรับน้ำหอม Issey Miyake สำหรับกลิ่นเอ่อ Le Sel d'Issey นะครับ เป็น อี ดี พี ก็ใครที่ฟังผมอาจจะอธิบายได้ไม่ดีเท่าลองมาดมกันที่เคาน์เตอร์
อ๋อดมเคาน์เตอร์
เฮ้ยดอมดอมที่เคาน์เตอร์
เว้นวรรคมันตกใจมัน
ดมน้ำดมน้ำ ลองมาดม
มันตกใจ
หรอ
แต่เออดี
<laughs> ฮะผมพูดปกติ
มันตกใจคนเดียวมันตกใจคนเดียว
เออเออ
ครับ ไม่ได้คิดอะไรเลยเมื่อกี้
เออเออเออ
ฮะ
อ่ะช่วงนี้
ครับ
ออร่าแบบว่าทะลุมากเลยโซเชียลแห่แชร์ภาพเราเยอะมากเลยค่ะต่อค่ะรู้สึกยังไงบ้าง
น่าจะเป็นทีม makeup และผมเก่งมั้งครับ
เออเออ
เพราะปกติไม่ไม่ไม่ได้เปลี่ยนอะไรครับ แต่ว่าอาจอาจจะเป็นเพราะว่าไม่ได้กลับมาผมสั้นอย่างนี้นานมั้งครับ
รู้สึกโล่งไหมคะเรา
โล่งครับ
โล่งเลย
อะไรโล่งครับ
หมายตัดผมไงจากผมยาวตัดผมสั้นอะไร
อ๋อ รู้สึกผมชอบอะ คือหมายถึงว่าอยากตัดมานานแล้ว แต่ว่างานมันแบบงานต่อเนื่อง เราก็จะไม่มีโอกาสได้ตัดมาหลายปี พอจังหวะถึงเวลาที่มันได้ตัดแล้วก็ก็ดีใจครับ
หลายคนคิดว่าที่เราตัดผมสั้นครั้งนี้อาจจะมีผลงานอะไรพิเศษหรือเปล่านะภาพยนตร์เนาะ
ใช่ ใช่จริงๆจริงๆเอ่อไปแว็บทำโปรเจกต์พิเศษมาแล้วก็ถ่ายทำเสร็จแล้วครับ
ใช่
แต่ว่าอยู่ในช่วง production ซึ่งไทม์ไลน์การ on air เนี่ยก็ยังไม่แน่ใจแต่ว่าอยากให้รอติดตามกัน
อะฮะ
มันเป็นโปรเจกต์ที่ดีครับ
เป็นของไทยหรือของต่างประเทศครับ พรอเจกต์นี้
อืมยากจัง เอ่อ
<laughs>
ยังอาจจะยังอาจจะยังบอกไม่ได้ขนาดนั้นครับแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวพอบอกได้ผมรีบบอกเลย
ควบรวม ไม่ได้ อะฮะ
ไม่ไม่ได้ตั้งใจจะกักแต่ว่ากลัวพูดผิด
อา อือฮึ
ครับ
ชีวิตช่วงนี้
แล้วกับ
happy ไหมครับพี่ต่อ
ก็เรื่อยๆนะครับผมผมรู้สึกว่าผมได้ให้เวลากับตัวเองเยอะขึ้นได้พักเยอะขึ้น แต่ถ้าช่วงที่ถ่ายโปรเจกต์อยู่ก็ไม่ได้พักเลยครับเละเหมือนกันครับ
เหมือนก่อนหน้านี้ก็แบบว่ากังวลเรื่องครอบครัวแบบว่าที่เราต้องแบบว่าเป็นอยากอยากทำให้ครอบครัวแบบว่าสบายโดยที่แบบไม่ต้องกังวลเรื่องงานวงการ
เฮ้ย อ่าถ้าเป็นเรื่องครอบครัวอะผมไม่ได้กังวลแต่ว่าเรียกว่าเป็นความตั้งใจตัวเองผมว่าทุกคนทุกคนเป็นเหมือนกันหมดแหละครับว่าถ้าเกิดว่าวันหนึ่งเราเริ่มได้ดูดูแลไม่ว่าจะพ่อแม่หรือใครอะไรอย่างเงี้ยเราเราก็อยากทำให้ดีครับ
อือฮึ
ไม่กดดันไม่กดดัน
อือฮึ แต่คืองานตอนนี้เราวางแผนตัวเองไว้ยังไงบ้างครับต่อ
ก็ผมว่าตอนเนี้ยผมเปิดมากขึ้น
อืม
แบบเรียกว่าค่อยๆชิลมากขึ้นเรื่อยๆแบบในในในการรับงานหรือการคุยงานต่างๆผมว่ารู้สึกว่าตัวเองเปิดใจง่ายขึ้นครับ
อะฮะ คือทำไมครับ?
หัวใจเราแข็งแรงมากขึ้นไหมคะ
หัวใจผมก็ก็ก็ปกติครับ
มีคนคุยไหมคะ
ครับ อะไรนะครับ
มีคนคุยไหมคะ
เล่าเลย
มีตัวเองอะครับคุยเยอะสุดแล้ว
คุยกับตัวเองเยอะสุด
ไม่ช่วงช่วงนี้ผมรู้สึกว่าชีวิตผมแบบมีมี hobby ที่หลายปีมันไม่ได้ทำแต่พอเราเริ่มมีเวลาเราก็ได้ทำอะไรอย่างเงี้ย
อะฮะ คือเริ่ม
เรียกว่าตอนนี้โฟกัสแต่กับเรื่องงานอย่างเดียว
เรียกว่าโฟกัสตัวเองเป็นหลัก
อือฮึ
ผมรู้สึกว่าได้ได้หันกลับมามองตัวเองแบบเต็มที่มากๆครับ
อะฮะ กับเรื่องความรักเราได้มองบ้างไหมครับ หรือว่าเราแบบรู้สึกว่า เออ ตอนนี้อาจจะยังดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยสำหรับตัวเรา
เออหรือว่ามีแง่คิด
อะไรอย่างเงี้ย
อะไรเพิ่มมากขึ้นไหมเพราะอยู่กับตัวเองอะไรอย่างเงี้ยต่อ
เรียกว่าตอนนี้ผมรู้ตัวแล้วกันครับว่าอาจจะเป็นสิ่งที่เราไม่ได้เหมาะณช่วงเวลานี้รู้ตัวเอง
อืม
อา
คือหมายถึงว่าใครๆก็อยากมีครับความรักแต่หมายถึงว่าเอ่อถ้าเรารู้ตัวดีว่าเรามีแล้วอาเราอาจจะทำได้ไม่ดีมันอาจจะไม่ใช่
อา
timing ที่ดีเท่าไร
แล้วความรักครั้งต่อไปสำหรับเราเรามองว่ามันต้องเป็นยังรูปแบบไหนยังไงคนที่เข้ามาในชีวิต
อะฮะ
ผมว่าเรื่องความรักเราเลิกมองเถอะครับเพราะว่าทุกครั้งที่เราคาดหวังเมื่อไรมันก็เสี่ยงที่จะผิดหวังมากเท่านั้น
เออ
ก็แสดงว่าเลิกจริงจังไปกับมันถ้ามันจะเข้ามาเราก็
เฮ้ยผมว่าผมยังจริงจังกับความรักนะผมรู้สึกว่าในในเรื่องความรู้สึกมันดูถูกกันไม่ได้
อืม
แต่ว่าผมว่า การแคร์คนอื่นด้วยการรู้ตัวเองมันก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ผมว่าก็ไม่ได้แย่ครับ
อะฮะ
แต่ตอน
แล้วเปิดตัวเองเปิดโอกาสให้ตัวเอง ค้นหาความรัก
เปิดครับแต่แค่แบบมันก็ไม่ค่อยได้ออกไปไหนหรอกครับ
<chuckles>
แต่หมายถึงว่าไม่ได้ปิด ไม่ได้ปิดเลย
เออ
แต่แค่แบบสิ่งที่ผมแบบเคยอาจจะชอบตอนเด็กๆ แต่พอตอนนี้เราทำงานเยอะเราไม่ได้ทำ เหมือนตอนนี้เราเพิ่งได้กลับมาทำมันก็ยัง ยังมันอยู่
อะฮะ
เหมือนแบบช่วงนี้ผมก็จะแบบ เอ่อ เลี้ยงแมลงอยู่บ้าน
ฮะ
แล้วก็แบบ เอ่อ
แปลกใหม่อยู่
ช่วงนี้พยายาม สร้างตัวเองเป็นแบบ feel model crafter อะแบบหมายถึงว่านั่งนั่งนั่งทำโมเดลนู่น
อืม
อยู่กับตัวเองมากขึ้น
นี่นั่น อืมผมผมรู้สึกว่า เมื่อก่อนจะเป็น active กว่านี้ แบบอยากออกไปบ้าง แต่เดี๋ยวนี้จะแบบอยากนั่งที่โต๊ะที่เรา comfort แล้วก็แบบนั่งก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อะฮะ
อ่ะท
ขอรักษาความโสดไว้ก่อนเนาะตอนนี้ใช่ไหม สำหรับเราเอง
ไม่ได้รักษาหรอก หมายถึงว่าผมแค่ไม่ได้ ผมก็ใช้ใช้ใช้ชีวิตปกติอะครับ หมายถึงว่าไม่ได้ ไม่ได้ treat แล้วกันว่าฉันจะต้อง
มี
มีอะไรเงี้ยครับ
ำแต่ก็มีคนคุย
ก็ตัวเองอะนะครับ
คุยกับตัวเอง
ตัวเองคุยกับแมลง
คุยง่ายมาก
คุยกับแมลง
เนาะ
ใช่หรือแบบอ่าเพื่อนๆตาม
เนาะ
Discord เงี้ยก็เต็มที่เลยครับ
อ๋อ
เมื่อวานร่วมงานกับ
ใช่
แม่อามเป็นยังไงบ้าง
โอ้ยพี่สาวน่ารักมาก เมื่อกี้ยังคุยกันอยู่เลยใช่
อ่า คุยเรื่องละครใช่ไหมคะ
เฮ้ย
นั่นแน่
ใช่
เสียบกันเก่งซะด้วย
เออ
ไม่ไม่หมายถึงว่าเราเรายังคุยกันถึงเมื่อวานเพราะเมื่อวานมันยุ่งมากอะ
อ่า
เราไม่ค่อยได้คุยพี่เขาก็ต้องดูงาน
อา
อย่างพี่อ้ำเขาก็ลงรูปขอบคุณเราแล้วแฟนคลับก็มาเชียร์ว่าแบบเคมีต่ออ้ำโอเคเลยอยากให้มีละครคู่กัน
ผมรีลง story เรียบร้อยแล้ว
เออ
ขอบคุณพี่อ้ำมาก แต่ว่าอยากอยากขอบคุณพี่อ้ำอีกรอบนะครับ หมายถึงตั้งแต่วันที่ชวนดีใจมากที่นึกถึงกันดีใจมากครับ
เขาเขาต่อสายตรงหาเราเองเลย ไหม
เขาผ่านเขาผ่านพี่ป๊อปก็คือพี่ที่เราสนิท
อ่า อ่า
สนิทเหมือนกันอะไรเงี้ยใช่ครับ แต่ว่าตอนตอนที่คุยเรื่องงานนี้คือคุยเองครับ
เรามอง เรามองภาพตัวเองละครกับพี่อ้ำต้องเล่นบทอะไรยังไง
เออมันจะเป็นรูปแบบไหน
เออ
เออ
ถ้าเกิดมันมีในอนาคต
แนวไหน อยากเล่นแนวแนวไหนกับพี่อ้ำอะไร
ถ้าแบบมีติดต่อเข้ามา
ท่านะใช่ไหมมันคือวงเล็บท่า
ถ้าถ้าเออเออ
คือเรื่องนี้เราก็ตัดสินใจไม่ได้อะผมรู้สึกว่าสมมุติถ้ามันเป็นบทที่ผมอยากเล่นพี่เขาไม่อยากเล่นมันก็ ไม่แมทช์
อา
ครับ
ถ้าถ้าเป็นต่อเล่นกับพี่อ้ำพี่แอนเป็นผู้จัดมองว่าไงบ้างคะ
โอ้โห อันนั้นผมยกให้หัวหน้าแอนได้เลยครับ
อ่า
เต็มที่เต็มข้อกับพวกผมได้เลยครับ
ครับเราเลย
แล้ว
รอลุ้นเนาะ
ใช่ไหม รอลุ้น
พอพอเราเห็นคนเชียร์บอกว่าเคมีตรงกันเราเรามองว่าจริงๆแล้วแบบภาพเรากับพี่อ้ำเคมีได้ไหม
เฮ้ยความจริงผมว่าเรื่องเคมีอะ
เออ
ทุกคนมีนะแต่บางครั้งมันแค่เห็นเลย หรืออาจจะต้องเอ่อสร้างความสนิทถึงจะเริ่มเห็น แต่ว่าจริงๆทุกคนนะครับนักแสดงผมว่าไม่ว่าใครลองจับแมทช์กันดูถ้าทำดีๆอ่ะเรามีเคมีต่อกันแทบจะทุกคนเลยครับ
แต่ถ้ามีถ้ามีติดต่อเข้ามาก็ตกลงรับเนาะเล่นกับพี่อ้ำ
อุ้ยเขาเก่งนะเขาว่าน่าจะให้อะไรผมได้เยอะ
นานๆนานๆแม่จะรับรับละครไง
จริงป่ะ
จริง
ปีหนึ่งรับครั้งหนึ่ง
ไม่รู้ว่าจะรับอีกไหมเนี่ย
เออ
เออ
ไปเชียร์สิไปเชียร์
เออ
อ่า อ้ำต่อ
เฮ้ยทำไมให้
หรือ
อ๋อ
ต่ออ้ำ
ต่ออ้ำ
ต่ออ่ะ
เอา
ก็ดูแปลกๆเนาะ
เอา ครับ
อ่ะโอเค
แต่ก็ยังไงไม่ว่ายังไงสำคัญสุดก็คือฝาก Le Sel d'Issey ไว้ด้วยครับวันนี้
เออ
ต่อครับอีกหนึ่งเรื่องครับตอนนี้อยากได้นายกคนใหม่อยากให้เขาแก้ปัญหาอะไรเป็นเรื่องแรก
ครับ อันนี้พูดแบบความรู้สึกส่วนตัวแล้วกันนะครับผมอาจจะไม่ได้อยากก้าวล่วงมากแต่ว่าณตอนเนี้ย ทุกคนแค่อยากได้รูปธรรมของคำว่าดีขึ้น และเห็นชัด หรือการดูแล คนที่ ประชาชนที่คอยสนับสนุนอย่างเรา ผมรู้สึกว่าเราไม่อยากใช้คำว่าคาดหวังเพื่อกดดันกัน แต่ว่าแบบมันน่าจะต้องถึงคนที่ทำได้จริงๆได้แล้วมั้ง
อืม
แบบผมอยากฝากจริงๆแล้วก็คนบันเทิงทุกคนที่เขาตั้งใจทำงานอย่างเต็มที่รอการสนับสนุนจากประเทศนี้อยู่ครับ
โอเค
โอเคขอบคุณครับ
อินเสิร์ตภาพนิ่งหน่อยนะคะ
เมื่อวานได้เติมหลินไหม
อะไรนะ
เมื่อวานได้เติม
น้องหลินน้องหลิน
น้องหลินนะ
หลินไหม
เติมหลินแปลว่าอะไรครับ
น้องหลิน
น่ารัก
น้องน้องหลิน
น้องหลินน้อง
อ๋อเจอ
น้อง
หลิน
หลินได้ได้คุย
หลิน
น่ารักเขาเกือบแต่งหน้าให้ผมเนี่ย เกือบเติมแป้งให้
ใช่ไหม ขอบกล้องซ้ายนะคะกล้องนี้นะขอบคุณค่ะ ตรงกลางนะคะ
ครับ
ต้อง เฟรมอะ เฟรมเฟรมต้องน้อย ถ้าเฟรมเยอะปุ๊บมันมันจะ